สหายธรรมทั้งหลายเอ๋ย ในการดำรงชีวิตของเราท่าน ในวันหนึ่งหนึ่งนั้น ในการรับประทานอาหารต่างๆหรือการดำรงชีวิต เราอาจจะได้พึ่งพาสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ซึ่งมาเป็นอาหารของเราท่าน เขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่มีบุญคุณกับเราท่านทั้งหลาย รวมถึงคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายและครูบาอาจารย์ ที่ได้หล่อหลอมชีวิตของเราให้ดำรงมาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราจะมาชวนสหายธรรมทุกท่าน ได้ตรวจน้ำแบบโบราณ เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับผู้มีพระคุณกับเราท่านทั้งหลายโดยพร้อมกันในวันนี้ บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทองเรืองรองโสภา อีกทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ส่งถึงชลนีบิดายานานถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์ทรมานได้วิมานทองฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งพ้องเต่าปูปลาหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานั้นไซได้ทำทารุณด้วยกายและใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรมอินทราเทวังอีกทั้งพรหมาท้าวเวสสุวรรณพระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุธทันพระฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลาย12ราศีพยมพระการจตุโลกบาลทั้งสี่ครุฑานาครีกินรีกินราสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหญิงและชาย จงอนุโมทนารับเอากุศล ผลบุญนี้นา ทั้งพระสุธาคงคาวารี ชื่อว่าเค้นใจ ขอจงอย่าได้ ไปบังเกิดมีความยากอย่าได้เห็น ขอให้เป็นเศรษฐี คฤหบดีมนตรีพยา คนพาลอย่าได้พบ ขอให้ประสบ คนมีปัญญาเดชะ กุศลขอให้พ้นอสุรา ขอให้ตัวข้า พบพระเสียหานได้ฟังคำสอน จิตใจโอนอ่อนสำเร็จอย่านาน รู้ถึงเมืองแก้ว คลาดแคล้วบ่วงมารดับชาติสังขาร สู่นิพพานเถิด
ขออานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้จงสำเร็จแด่ทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ